ที่เห็นอยู่ในแพ็คเนี่ยไม่ใช่ไข่ไก่นะคะ แต่น้องคือขนมรูปไข่อะน่ารักมากร้านชื่อว่าขอไข่ในเตา
รัก
คือทางชื่อร้านทางรูปทรงขนมมันน่าเอ็นดูเขาจะมีไส้ให้เราเลือกด้วยนะคะ
คือ อะ
ทั้งหมด 10 ไส้เนี่ย
ช็อกโกแลตฮาเซลนัทฝอยทองมันม่วงถั่วแดงใบเตย ครีมเผือกชีส แล้วก็ไข่เค็ม
มีหมูหยองมายองเนสด้วยก็คือสั่งมาลองทุกไส้เลยจะได้รู้ว่าอันไหนอร่อยถูกใจน่าจะได้เดินเข้าไปสั่งแบบมันๆได้เลยอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งคนเราวิธีทำอ่ะมันดูน่ารักสำหรับสายตาเรามากพี่เขาจะเอาเตาเนี่ยหยอดลงไปในแป้งที่เป็นพิมพ์รูปไข่เขาก็ใส่ไส้ลงไปปุ๊กปุ๊กปุ๊กแล้วก็ทำการปิดฝาเปิดออกมาน้องก็จะกลมดิกแบบนี้เลยยังไม่จบเขาประทับตารอยยิ้มกระชากใจไว้ข้างบนด้วยแล้วก็เอามาตัดแต่งให้สวยงามโดยที่ตัดผมให้น้องเป็นทรง
เรา ครั้ง ทุก คุณ แล้ว ยัง แล้ว
skinhead จากนั้นน้องๆก็จะมาเรียงตัวกันอยู่ในลังไข่
จาก ท้าดา
น้องๆน่ารักแล้วก็น่ากินมากดูรอยยิ้มพิมพ์ใจและสายตาของพวกนางสิเหมือนกำลังพูดกับเราอยู่ว่ามากินฉันมากินฉันเริ่มกันที่ไส้ชีสก่อนเลยทราบว่าคุณพี่ใช้ชีสอะไรเนี่ยมันยืดมากติดดาวเวลาอร่อยเขานัวมันเข้ากับแป้งที่มีความหวานๆหอมๆเห็นน้องไข่ตัวปุกปิกแบบเนี้ยแต่ด้านในคืออัดมาด้วยไส้นะคะให้ไส้เยอะอยู่นะดีอะชอบเห็นถึงความจริงใจไหมโกตักรู้จักคำว่าโกตักกันปะถ้าไม่รู้จักนะคะ
ดู เหมือน งั้น ไม่ อันนี้ ชีส เขา เนี่ย รู้ ปะ
ในที่นี้เราหมายความว่าไม่หวงตัวไส้อะส่วนมากเขาจะเป็นไส้หวาน
อะ
ก็จะมีเป็นชีสกับหมูหยองมายองเนสที่ออกไปทางคาวหน่อยทุกอันคือเลิศหมดเลยที่ชอบเป็นพิเศษก็จะเป็นชีสช็อกโกแลตฮาเซลนัทแล้วก็ไส้ครีมอร่อยมันเข้ากับแป้งที่มีความหอมๆแล้วก็หวานนิดแล้วด้านนอกเขาจะมีความกรอบนิดนึงแต่ว่าไม่ได้กรอบมาก
แต่ มี อร่อย นิด
อันเนี้ยเขาจะขายเป็นเซตนะทุกคนเซตหนึ่งมี
นะ
6 ชิ้น 79 บาทไส้ได้สูงสุด
คละ
3 ไส้เราไปเจอร้านนี้มาที่ตึก
เรา
True Digital Park พระโขนงอยู่ชั้นเดียวกับทางเชื่อม
จะอยู่
BTS เลยคือชั้น
ก็คือ
2 ค่ะร้านจะอยู่หน้าศูนย์อาหารให้ไปลองกินอ่ะมันอร่อยแล้วก็น่ารักด้วยตามกดไลค์กด
อยาก ก็ติด
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วไปกันได้เลย